สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดน เป็นช่องกินเที่ยวสบายสบายสไตล์เมียฝรั่งกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาดามหน่อยว่างชวนพี่น้องคุยค่ะพี่น้อง คุยในสไตล์เมียฝรั่งในสไตล์ของมาดามหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากที่มาดามหน่อยเริ่ม มีความคิดที่จะทำ YouTube แล้วก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์คนดังนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็คราวนี้พอได้ทำแล้วก็ติดใจค่ะพี่น้องค่ะพอติดใจแล้วก็อยากคิดหลายอย่าง อยากเฮ็ดต่อ อยากอะบ่แม่นว่าเฮ็ดต่อ อยากทำกิจการสักอย่าง อยากเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่อยากขายนู่นขายนี่อยากมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่ามาดามหน่อยไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องอะไร เป็นอาชีพเป็นชีวิตที่สุขสบายที่มาอยู่เมืองนอกสุขสบายทุกอย่างค่ะพี่น้องค่ะ มีเงินมีทองมีกินมีใช้จนตายโดยที่บ่ได้เดือดร้อนบ่ได้ลำบากบ่มีหนี้บ่มีสินประมาณนั้นนะคะพี่น้องอันนี้เล่าให้พี่น้องฟังก่อนเนาะแล้วก็คราวนี้พอเรามาทำคลิปลง YouTube พอเราอยากเป็นยูทูบเบอร์พอเราเห็น ได้เบิ่งได้อ่านได้เบิ่งคลิปหลายคนที่เพิ่นมีกิจการเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ที่นี่ก็ไอเดียบรรเจิดค่ะพี่น้องอ่ามาดามหน่อยก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่า อยากจะขายของอะไรสักอย่าง อยากจะเป็นคนที่บอกแวะๆแล้วได้เงินน่ะนะค่ะพี่น้องเข้าใจบ่ อยากเป็นผู้ที่มานั่งบอกแวะๆแล้วก็มีรายได้ ขายนู่นขายนี่หรือ ฝากไปถึงเจ้าของกิจการเนาะค่ะพี่น้องเนาะเจ้าของกิจการแบรนด์เนมร้านค้าอย่างต่างๆนี่ก็ ส่งเสียงมาหามาดามหน่อยได้เด้อค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยเนี่ยใช้ Facebook ในในนามของมาดามหน่อยสามารถที่จะ inbox เข้ามาได้เลย ในกรณีที่ร้านค้าร้านขายหรืออยากให้พูดคุยสินค้าให้หรืออยากให้ รีวิว สินค้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้มาดามหน่อยก็ฝากไปถึงผู้ใหญ่ที่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยากอยากอยากมีตรงนั้น แต่คราวนี้อยากบอกแบบนี้ค่ะพี่น้องอยากบอกให้พี่น้องฟังว่า กรณีที่ชอบ โดยเฉพาะมาดามหน่อยนี่ เป็นคนมักเว้าแวะๆแบบนี้แหละค่ะมีความสุขมีความสุขคักค่ะพี่น้อง ถ้ามีกิจการขายอะไรสักอย่าง ถ้ามีสินค้าอะไรสักอย่าง หรือมีอะไรสักอย่างเพื่อที่จะขายบนโลกออนไลน์นี่แหละค่ะพี่น้องก็อยากเป็นอยากเฮ็ดอยู่ค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าทุกอย่างมีเพียงพอแล้ว ทุกอย่างมีความสุขเพียงพอแล้ว แต่คราวนี้ก็คืออยากมีเพิ่มย้อนความงกนี่แหละค่ะพี่น้องอยากเพิ่ม อยากเติม อยากเฮ็ดอยากขายอยากเป็นคนขายเนาะค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งว่าเราจะขายอะไรดี เราจะขายแบบไหนดี แบบนี้นะคะพี่น้อง เพราะว่า แต่ขายมันมันต้องอยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วล่ะค่ะ มันต้องอยู่ที่เมืองไทย เพราะว่าลูกชายคนโตก็อยู่ที่เมืองไทยก็สามารถที่จะลิงก์กันแล้วก็ทำการค้าขายได้ แต่คราวนี้มาน่ะก็ยังบ่มาดามหน่อยก็ยังบ่รู้ว่า อยากเฮ็ดหยังอยากทำอะไรเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้มีรายได้ในการพูดในการแวะๆของมาดามหน่อยนี่แหละเพราะว่าเป็นคนมักเว้าอยากเป็นคนทำคลิปลง YouTube อยากมีคนรู้จักเยอะๆ แล้วก็อยากเป็นยูทูบเบอร์คนดังนั่นแหละค่ะพี่น้องกะกะกะอยากมา อยากมาเล่าสู่พี่น้องฟังอยากมาแชร์อยากมาถามว่าจะขายอะไรดีประมาณนั้นค่ะบ่บ่รบกวนคนอื่นนะคะพี่น้องก็คือเฮาอยู่ในในในช่องของเฮานี่ล่ะเฮาก็อยู่ในส่วนของเฮานี่ล่ะเฮาก็อยู่ในส่วนของนี่ <coughs> สิบ่ inbox สิบ่ <coughs> สิบ่ inbox สิบ่เอ่อรบกวนไผหรอกค่ะพี่น้องแต่ว่า <coughs> ความคิดมาดามหน่อยก็คืออยากจะมีอะไรสักอย่างที่มานั่งขายมานั่งเว้ามานั่งอันนี้มันมันคือสิม่วนค่ะพี่น้องคือสิเป็นตาม่วนดี เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็สมัยก่อนก็มีการมีเคยทำเคยทำเอ่อพวก network marketing พวกอ่าขายตรงพวกนี้ก็ก็เคยเฮ็ดอยู่กับพี่น้องก็เป็นการที่สนุกดี แต่นั่นก็หมายถึงว่าเราต้องมีทุนณณตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเราไม่มีทุนเราไม่มีเงินมีทองที่จะทำมันก็ทำลำบาก แต่ขณะเดียวกันตอนนี้มีพออยู่พอกินแล้ว มาดามหน่อยก็มีความรู้สึกว่า พอมาเล่นโซเชียลแล้ว พอมาทำเป็น YouTube พอมาทำคลิปลง YouTube พอมาบอกแวะๆกับพี่น้องแล้วมันเป็นการมีความสุขเป็นการมัก แต่การมักนี่ถ้าเรามักในการที่จะค้าขาย มีอะไรสักอย่างที่จะมานำเสนอเพื่อขายของเพื่อนู่นเพื่อนี่ มาดามหน่อยคิดว่ามันสิดีอยู่เด้ค่ะพี่น้องเนาะลองลองเบิ่งว่า ลอง inbox มาเบิ่งแหน่ค่ะว่าเราจะขายอะไรดี เราจะมีอะไรขายเราจะทำอย่างไร อยากแชร์ไอเดียอยากถามพี่น้องว่า เราจะทำในทิศทางไหน เราจะไปในทิศทางไหนเนาะค่ะมักขายอยู่ค่ะพี่น้องย้อนเจ้าของมักเว้ามักเว้าแว่ๆนี่ แต่ว่าเว้าอยากให้มันเกิดประโยชน์เว้าเพื่อให้มันมีรายได้ก็เลยบอกว่าจะเอาอะไรดีเนาะจะขายอะไรดีเนาะจะทำอะไรดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังคิดอยู่ได้ค่ะพี่น้องอยากทำแบรนด์ของตัวเองอิหยังก็ตาม แต่ว่าคือยังยังบ่ทันได้คิดออกว่า การที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเราอยากจะทำแบรนด์ตัวเองขายที่เมืองไทยนี่ค่ะพี่น้องเฮาสิเอาหยังขายเฮาสิเฮ็ดแนวใดเฮาสิเอาแบบใดแบบนี้นะคะพี่น้องก็ก็พยายามที่จะศึกษาอยู่ค่ะกำลังเริ่มแล้วเริ่มจะศึกษาเริ่มอยากจะมี อ่า กิจการเป็นของตัวเอง เริ่มอยากจะมีแบรนด์ของตัวเอง เริ่มอยากจะขยายแบบนี้นะคะพี่น้องเพื่อที่จะให้มันมีรายได้สู่ลูกสู่หลานเนาะค่ะ อันนี้ก็อยากอ่าอ่าอยากมา เว้าสู่พี่น้องฟังเหตุผลก็คือ พอว่างว่างแล้วก็ไอเดียบรรเจิดตัวค่ะพี่น้องไอเดียบรรเจิดอยากทำนู่นอยากทำนี่ คิดว่านั่งเว้าแวะๆแล้วทำให้มันเกิดประโยชน์แบบนั้นนะคะพี่น้องได้มากได้น้อยเราก็ไม่ได้คาดหวังตรงนั้นแต่อยากทำนึกออกบ่คะพี่น้อง อยากทำมันคงสนุกมันมีความสุขดีเฮาสิเฮ็ดอิหยังดีเฮาสิไปในทิศทางใดเฮาสิขายหยังแบบแบบนั้นนะคะพี่น้องก็เลยอ่าอยากมาถามพี่น้องลองเบิ่งว่าผู้ใดมีไอเดียแบบใดผู้ใดหรือผู้ใดมีสินค้าอยากแนะนำอยากให้รีวิว อยากให้มี <coughs> ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะมาให้พี่น้องเห็นรีวิวสินค้าประมาณนั้นนะคะพี่น้องก็ให้แนะนำมาทาง inbox เข้าทาง Facebook มาหามาดามหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า Facebook นี่ใช้ชื่อตรงๆเลยคือมาดามหน่อย แล้วก็อยากให้พี่น้องติดต่อเข้ามาทาง inbox เลยในกรณีค้าขายสินค้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถ้าถามว่ามาดามหน่อยอยากเฮ็ดหยังนี่คิดยังบ่ทันออกค่ะ แต่ว่าอยากทำ คิดยังไม่ไม่ออกว่าจะทำอะไรจะขายอะไรจะจะมีสินค้าตัวไหน อยากทำสินค้าแบบไหน เครื่องเสริมสวยกับก็มีนะคะพวกครีมพวกอ่าอ่าสบู่อิหยังพวกนี้มาดามน่ะก็สนใจนะ สนใจอยากมีอยากเป็นนะพี่น้องนะเอออยากเป็นคนขายอยากเป็นคนที่บอกแวะๆผ่านสื่อตรงนี้ แล้วก็มีพี่น้องสนใจมีลูกค้า มาแบบนี้นะคะพี่น้องสามารถที่จะทำแบรนด์ตัวเองได้ค่ะพี่น้องค่ะอยากเฮ็ดคือกัน หรือรีวิวสินค้าของคนอื่น หรือเป็นพรีเซนเตอร์หรือหยังต่างๆที่มันได้เงินแล้วมันเป็นความสุขนี่นี่ก็คืออยากทำอยากได้อยากเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องจะเฮ็ดแนวใดดีเนาะเพราะว่ามัก มักในการเว้ามักในการคุยมักในนู่นมักในนี่นะคะพี่น้องถ้า อนาคตต่อไปถ้ามันเป็นกิจการที่ดี อาจจะมีกิจการดี อาจจะเป็นแบรนด์ตัวเอง หรือแบรนด์คนอื่นที่มีลูกค้าเยอะที่ที่มีคน สนใจเยอะแบบนี้นะคะ มาดามหน่อยก็สามารถที่จะบินไปเมืองไทยบ่อยๆได้ไปบ่อยๆได้ไป พบปะพูดคุยไปแจกไปแถมไปนู่นไปนี่ได้นี่อันนี้คือสิ่งที่อยากเป็นค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> สิ่งที่อยากเป็นสิ่งที่อยากได้สิเฮ็ดแนวใดว่าที่ให้เฮาเฮ็ดแล้ว ถูกใจตัวเองมีความสุขแบบนั้นนะคะเพราะว่าเพราะว่าเว้าแวะๆนี่อันดับหนึ่งเลยคือมาดามหน่อยมักแล้วค่ะพี่น้องมักก็คือเว้าแวะๆทำคลิปลง YouTube เว้าแวะๆแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมักอยู่หลายคน เดี๋ยวมื้อหลังมาดามหน่อยสิเอาหลายๆคนที่เป็นระดับปรมาปรมาจารย์ที่มาดามหน่อยยึด แล้วก็เอามาปฏิบัติแล้วก็จะเอามาเล่าสู่ฟังนี่เดี๋ยวจะเอามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้ก็คือนึกได้ว่างงาน ไม่มีอะไรทำก็อยากใช้เวลาว่างให้มันเป็นประโยชน์ อาจจะเป็นแบรนด์ตัวเองทำแบรนด์ตัวเองแต่สิเฮ็ดอิหยังล่ะ สินค้าอิหยังล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็จะทำอะไรยังไงแบบนั้นนะคะหรือจะรีวิวให้ชาวบ้านให้คนอื่นรับเงินแบบนั้นก็อยากได้ก็ก็ก็อยากจะสื่อสารไปทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้ใดเอ่อคือตอนนี้โอเคอาจสิบ่แม่นตอนนี้เพราะว่ามาดามหน่อยก็ยังบ่ทันมีคนรู้จักมากมายแต่ว่าก็ต่อไปมันก็บ่แน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาดามหน่อยมักแล้วเฮ็ดเฮ็ดโดยที่บ่ต้อง บ่ต้องมีความคิดว่าเออจะหยุดนะจะนู่นจะนี่บ่ค่ะสิเฮ็ดไปเรื่อยๆสิบอกไปแวะอยู่นี่ล่ะจนหามเข้าโลงพู้นล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าของมัก อันนี้ก็อยากมาเว้าความในใจให้พี่น้องฟังเนาะ ว่ามาดามหน่อยคิดแนวใดมาดามหน่อยอยากเฮ็ดหยังอยากเป็นแบบไหนอยากเป็นคนขายอยากเป็นแม่ค้าอยากขายของขายของทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็จะมี คนส่งของอยู่ที่เมืองไทยแบบนี้นะคะพี่น้องกกกรณีลูกชายลูกสาวนี่แหละที่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยากให้มีรายได้ตรงนั้น แล้วก็มาดามหน่อยเป็นผู้ เบื้องหน้าเป็นผู้เบื้องหน้าเพื่อที่จะเสนอสินค้าประมาณนั้นนะคะพี่น้องอันนี้ก็อยากอยากฝากพี่น้องนะคะพี่น้องเนาะ inbox เข้ามาแชร์ไอเดียลองเบิ่งว่าถ้ามาดามหน่อยขายของจะขายอะไรประเภทไหนแบบนี้ ถ้าพูดถึงว่ามาดามหน่อยเร่งแบบไหนมักเบิดค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้มันเป็นการ present บอกแว่ๆให้พี่น้องหูจักให้พี่น้องได้เห็นสินค้ามีสินค้าให้แล้วถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแบบนี้นะคะพี่น้องอันนี้ก็อยากฝากพี่น้องว่าผู้ใดสนใจนะคะพี่น้องเนาะ โอเคมื้อนี้ว่างก็เลยมาชวนพี่น้องคุยว่าคิดแบบไหนจะทำอะไรจะขายอะไร ง่ายๆคือมาชวนพี่น้องคุยกรณีอยากเป็นแม่ค้านี่แหละค่ะแม่ค้าทางออนไลน์นี่แหละค่ะอยากเป็นอยากเด็กคักหลายโอเค ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามนะคะพี่น้องค่ะ inbox มาเด้อค่ะถ่ายอยู่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ